สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชยชยปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค ลิยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยชยปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค ลิยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยชยปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ สาธุองค์ปู่ปาริจิตนาคราช คือแรงศรัทธาของลูกศิษย์ลูกที่อยู่ทุ่งนาลุงพล ณ ตอนนี้ลูกนางสาวมนทีรัตน์พรวาปี หรือช่อง YouTube หนูนาพาไปดูหรือช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะได้เป็นตัวแทนสะพานบุญมาบูชาองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ด้วยขันหมากเบงคู่หนึ่งและพวงมาลัยคู่หนึ่งนะคะ เป็นตัวแทนให้กับคุณพี่บุญน้องสุนดาราที่อยู่ประเทศแคนาดานะคะ ขอให้คุณพี่บุญน้องนะคะได้พรจากองค์ปู่ปาริจิตนาคราชด้วยเถิดนะคะคุณพี่บุญน้องขอโชคลาภไว้นะคะ แล้วก็หากคุณพี่บุญน้องนะคะ มีโอกาสเดินทางมาสปปลาวนะคะเพื่อนก็จะมาที่ทุ่งนาลุงพลนะคะมาไหว้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชแล้วก็มาเยี่ยมครอบครัวของลุงพลครอบครัวของยูทูบเบอร์ที่อยู่ทุ่งนาลุงพลนะคะ ขอให้คุณพี่บุญน้องเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะไปไหนมาไหนก็เดินทางโดยสวัสดิภาพ และขอพรให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยเด้อสาธุสาธุองค์ปู่นาคราชขอพี่บุญน้องสมปรารถนานะคะ สมดังหวัง มีความสุขนะคะ ได้โชคลาภตามที่ขอนะคะเด้อ หนูนาขอพรกับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชให้แล้วนะคะ เดี๋ยวหนูนาพาเดินชมองค์ปู่นะคะ นี่นะคะ ชมองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ให้พรลูกหลานนี่เด้อพ่อปู่เอ้ยขนลุกได้บาดนี่เนาะมาหาพ่อปู่ก็ได้ขอพรในเด้อลูกหลานนะขอพรเป็นตัวแทนให้กับคุณพี่บุญนองสุนดาราจากประเทศแคนาดาด้วยค่ะเมื่อนี้ ขอพรให้คุณพี่ เพิ่นได้สมหวังเด้อค่ะเด้อ สาธุสาธุพ่อปู่ ลอดท้องนะคะ แย่งลูกหลานด้วยค่ะ สาธุค่ะ อ้าวเริ่มวางตัวหนอนแล้วนะคะ เริ่มแล้ววางหนอนแล้ว ลอดท้องนะคะลอดท้ององค์ปู่ปาริจิตนาคราชแล้วก็ขอพรไปด้วยนะคะ กับขอบพระคุณเด้อค่ะพี่น้องทุกท่านค่ะกับขอบพระคุณเจ้าภาพนะคะคุณพี่บุญน้องสุนดารา ในตอนนี้นะคะหนูนาทำหน้าที่เป็น ตัวแทนนะคะให้กับคุณพี่บุญน้องแล้วนะคะ ขอองค์ปู่ประทานพรให้กับคุณพี่บุญน้องด้วยเด้อค่ะองค์ปู่จ้า ลอดกลับนะคะลอดกลับอีกรอบหนึ่ง โอ้ยงามหลายเด้อค่ะงามหลายงามหลายค่ะ งามหลายพ่อปู่ งามคักเลยค่ะ งามหลาย ขีบกะงาม ท้องฟ้ากะงามก้อนเมฆกะงาม องค์ปู่กะงามค่ะบรรยากาศก็ดีค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะ พ่อปู่ อยู่คู่จำปาดงตลอดไปเด้อค่ะสู่ลูกสู่หลานเด้อค่ะ